วันนี้วันเสาร์นะครับ เดี๋ยวจะออกไปตกปลา ตอนนี้อยู่ริมบายพาส เดี๋ยวกำลังจะออกตัวละ ไป ลุยกัน วันนี้ไปบ่อตะอ้วน ตอนนี้ก็เดินทางมาได้ครึ่งทางแล้ว เพิ่งเติมน้ำมันเสร็จ เดี๋ยวไปกันต่อครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ่อแล้วนะครับ ประกอบอยู่ นู่น <laughs> วันนี้บ่อฝั่งนู้นเขามีเหมา ไอ้กรรไกรอยู่ไหน นู่นนะครับ อยากจะตะโกนถามไปว่า เจ็บไหม เอ้า มัดผิด <laughs> อีเหี้ย โอ้ ชีวิต หน้าตาก็ดีอยู่ แต่ประสาทเสียหมดแล้ว ไป ไม้แรก ลุย อืม ไม้แรกเหยื่อใหญ่หน่อย เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โห ลืมไป วันนี้อาการเงียบมากเลยครับ โอ้เย่ <laughs> ได้ตัวเดียวโยนใบไม้แรกปลายี่สกสายแว้นเข้ามากิน แล้วก็เงียบเลยนะครับไม่มีอาการเลยนี่โยนมาประมาณสี่ห้าไม้แล้วล่ะ ไม่ได้ตัวเลยครับไม่มีอาการของทุ่นเลยอาจจะมีแหละแต่ว่ามัน มองไม่เห็นมั้งเบาๆ แดดแรงด้วยครับวันนี้
เสียงขวดน้ำดีตอนนู้นเหมือน
อะไรนะเอ้า
หลับเรือ
ก็เหมือนเบเกอร์มันดีดไง
อ๋อเขาก็ต้องระวัง
เอ
เหมือนเบเกอร์มันดีด
เออ
อ
แป๊กลงมาไง
ฉันฟังอยู่แล้ว
พ่อแม่เขาเข้าใจเขาก็ต้องตกใจก่อนมันร้อน
อันนี้เหยื่อเหยื่ออ้วน
ถอนคำพูดนะ ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้นะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะเดินไปตก
กี่บาทเนี่ย จักบาทเนี่ย
สามสิบบาทเหยื่ออ้วนนะนี่
โอ
เหยื่อ้โบนะ หัวเชื้ออย่างเดียวเลย
อันนั้นมันขาด ตอนนั้นนั้นนั้นรอยแมวมันเกี่ยวเดี๋ยว
ก่อนจะไปตกปลาใส่กระชังใช่ไหมจะได้เอา
มันเรียก
ไอ้ปิด
เหยื่อ
เปล่า
เอาไหม เอาไปเลยนี่ป้าให้เอาไปใช้เลย
ปลา ที่ไหนแล้วมันปลากินปลาไม่กินเลยวันเนี้ย
ไม่รู้เอานี่เอาไปใช้เอาไปใช้
อันไหนไม่กิน
ตัวนั้นเอาไปใช้เลยไป
ตัวไหนปลาไม่กิน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนู้นน่ะไอ้ที่เอามา
ปลาไม่
ตกได้ตัวเดียวไม่กินเลย
เอาตัวนี้เอาไปใช้เลยไม่ต้องจ่าย
มันถูกมันขาด
ตัวนี้ไม่กิน
ตังค์ป้าหรอก
ไอ้นำโชคมันกิน
เลยแหละเจ้าของมานั่งโต๊ะมาไล่ตัว
เหยื่อ
เหมา
ใคร
เจ้าของเหยื่อ
<laughs>
ไม่ได้สักตัวเลย
พ่อนี่
พวกนั่งผ่านดึงขึ้นดึงซ้ายขวาซ้ายขวาทำไมเหยื่อเรา
กินน้ำเจ๊ยัง
มันขาดอะไรอีกไหมอองลีอะถาม
ซื้อมาต่อไปแล้ว
เจ้าของเหยื่อ <laughs> อ้ายร้อน
น่าจะ
อันนี้จ่ายสักหน่อยไป
เอาไปเถอะไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
เนี่ย สักนิดนึง
ไปเถอะไปเถอะ
ครึ่งนึงก็ได้เอา
ยี่สิบเก้า
เอาเครื่องเรามาสิบห้าบาทแล้ว
โอเค ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่พี่
ยี่สิบเก้ากับสิบห้าเป็นเท่าไหร่บอล
ยี่สิบเก้ากับสิบห้า
สามสิบกับสิบห้าเอ้าเป็น
เป็น
สี่สิบห้าสี่สิบสี่บาท
สี่สิบสี่บาทแล้วหมดนี้
อืม มันจะต้องไปรีดถ่ายใช่ไหม
แม่ฟ้าออกจากดีได้บ่อนู้นมาเลย ไปบ่อนู้นมาเลยไปนั่งบ่อนู้นมาเลย
ฮะ <laughs> ร้อนลุง โอ้
เอาเตารีดได้เหรอ
ขนาดนั่งอยู่ในร่มเนี่ย
เตารีดเราไปยืมของใคร
<laughs> วันนี้อย่างร้อนเลยลุง
ไม่มีเอาไป
โคตรร้อนเลย
ร้อน เพื่อนเขาสอนรีดก็ต้องเปลี่ยนคนละตัว
ไอ้ใหญ่วะตกปลาไม่ได้สักตัว
อากาศมันแปรปรวนร้อนเฮ้ยปลามันเยอะ
หมดแล้วเขาได้เขาได้
อิวสาลงปลาใหม่ตั้งยี่สิบตัวนะก่อนลงไปนะ
<laughs>
เฮ้ยแต่วันนั้นลงวันแรกเขาได้ไปเลยนะตัวหนึ่งปลาใหญ่
อ๋อ
นะ เจ้านั้นตกได้ตัวหนึ่ง
อู้สุดยอดเลยวัน
เพิ่งลงไปตอน
วันนี้ร้อน
ตอนบ่าย
ลิโพผสมเลย
ฮะ
เอาลิโพไปส่งเลย
ผสมเหยื่อ มันจะได้กิน
<laughs> ดูเหยื่ออันนั้นตั้งแต่ ตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่ผมมาลุงไอเหยื่อในถุงนั้นนะที่เอามาตกอ่ะ
โอ้ยอันนั้นไม่กินหรอกมันเรา
แต่ถึงว่า
มันชื้นแล้วมั้ง
มันเน่าแล้วแหละดูแล้วอ่ะ
มันเน่า วันนั้นในผัวเมียคุณเอามาตก โอ้ย เหยื่อเน่าไม่ได้สักตัว ทิ้งใส่ถังใส่ถุงไว้เออมึงเอาเหยื่อเน่าอีมันตกป่านจะได้ไงวะ เอามาทิ้งไว้
แหมไอเราก็มั่นใจครั้งที่แล้วแหมตกได้
เลยมา เลยมาซื้อเหยื่อไอ้เลยมาซื้อปลาไปตัวนึง
อ่า ร้อนมากร้อนมาก ปลาไม่กินก็กินข้าวนะครับ